สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองชี้ชะตา สามสิบ กันยายน ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ตีความคำร้องของสสพรรคร่วมฝ่ายค้าน กรณีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าสิ้นสุดลงแล้วหรือไม่ หลังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคำร้อง และมีมติเป็นเอกฉันท์ เก้าต่อศูนย์ เสียง รับไว้พิจารณาวินิจฉัย อีกทั้งยังมีมติ ห้าต่อสี่ เสียง ให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนกว่าจะมีคำวินิจฉัย ตลอดเวลากว่าเดือนที่ผ่านมา หลังจากพลเอกประยุทธ์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่ง ทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี หน้าที่ของพลเอกประวิตรที่รักษาการแทนพลเอกประยุทธ์นั้น เหมือนนายกรัฐมนตรีทุกอย่าง การที่พลเอกประวิตรรักษาราชการแทน แม้สภาพโดยรวมของประเทศยังคงอยู่ในระบอบและเครือข่ายอำนาจกลุ่มเดิม แต่บรรยากาศบ้านเมืองสังคมและประชาชนกลับรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนเศษ การบริหารและการขับเคลื่อนประเทศยังเป็นไปอย่างปกติ การประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อมีมติอนุมัติและการเห็นชอบเรื่องต่างๆ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยเช่นกัน รวมถึงการแต่งตั้งข้าราชการในกองทัพ กระทรวงทบวงกรมต่างๆ เพื่อทดแทนคนเก่าที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สิ้นปีงบประมาณ โดยเฉพาะการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ ก็เป็นไปอย่างราบรื่น เป็นบรรยากาศในช่วงเดือนเศษที่ประชาชนและสังคมโดยรวมนั้นรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นในรอบ แปด ปี สำหรับผลวินิจฉัยตีความของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ไม่สามารถล่วงรู้ได้ว่าจะเป็นเช่นไร รวมไปถึงยังไม่สามารถก้าวล่วงคำตัดสินชี้ขาดได้ ซึ่งที่ผ่านมามีการคาดการณ์และวิเคราะห์ หากการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญปัจจุบัน ให้รัฐสภาเลือกนายกคนใหม่ในบัญชีที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ หากไม่ได้ก็เลือกบุคคลจากนอกบัญชี แต่ถ้าการดำรงตำแหน่งนายก แปด ปียังไม่สิ้นสุดลง พลเอกประยุทธ์ก็จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตามเดิม แต่สภาพบรรยากาศการผ่อนคลายต่างๆ จะเป็นไปอีกแบบ ความขัดแย้งและปัญหาต่างๆ จะพัฒนาไปสู่อะไรหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้สึกของประชาชน ซึ่งรับรู้มาตลอดว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเกิน แปด ปีแล้ว และต้องการความเปลี่ยนแปลง ความคืบหน้าล่าสุด ฝ่ายค้านบุกยื่นปปช.ฟันประยุทธ์ อุดดา อเนก ปมทุจริตแง้ม จ่อเชือดรมต.อีกเพียบ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช แกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านนำโดยนายประเสริฐจันทรรวงทอง สสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย นายณัฐวุฒิบัวประทุม สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล นายนิคมบุญวิเศษ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย นายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อชาติ และพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สสบัญชีรายชื่อ และเลขาธิการพรรคประชาชาติ ร่วมยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการปปช เพื่อขอให้ปปช.ไต่สวนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว กับพวกร่วมกันกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ กรณีการอนุมัติและใช้จ่ายงบกลางให้กับกระทรวงอว รวมทั้งขอให้ไต่สวนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ และนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กับพวกกรณีคดีทุจริต คำสัญญาลวงซื้อขายถุงมือยางขององค์การคลังสินค้ามูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท นายประเสริฐกล่าวด้วยว่า เรื่องแรกพรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นสำนวนต่อปปช.เพื่อให้ไต่สวนพลเอกประยุทธ์กับพวก หก คน ประกอบด้วยนายอเนก และผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล จำนวน สาม คน และนักการเมือง สอง คน ทุจริตต่อหน้าที่เพื่อประโยชน์ต่อตนเองและพวก บิดผันการใช้อำนาจกรณีการอนุมัติงบกลาง สองพันห้าสิบสี่ ล้านบาท ผิดวัตถุประสงค์ และหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ คือซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่น และไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วนเป็นต้น การใช้งบดังกล่าวไม่ได้เป็นไปตามรายละเอียดที่ ใน ที โอ อาร์ เช่น เรื่องของตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ เรื่องระยะเวลาการอบรม สอง วัน และมีค่าที่พักค้างคืน ข้อเท็จจริงอบรมเพียงครึ่งวัน ค่าอาหารสี่มื้อ ผู้อบรมได้เพียงมื้อเดียว เป็นต้น นายประเสริฐกล่าวด้วยว่า เรื่องสอง ยื่นสำนวนต่อปปช.เพื่อให้ไต่สวนพลเอกประยุทธ์กับนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ในฐานะกำกับดูแลการคลังสินค้าหรืออคส.ปล่อยปละละเลยในการอายัดเงิน สองพัน ล้านบาท ทั้งที่ควรจะเร่งดำเนินการแต่กลับเพิกเฉย กลับไม่ได้สั่งการใดๆ จนบัดนี้เงินยังไม่ได้คืน ทอดเวลาให้กับผู้กระทำความผิด ทำการฟอกเงินทำให้รัฐเสียหาย ซึ่งพลเอกประยุทธ์และนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์สามารถติดตามเส้นทางการเงินได้ แต่กลับไม่ได้สั่งการใดๆ เพื่อการระงับยับยั้ง จนเกิดความเสียหาย เมื่อถามว่า พรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นเรื่องให้ปปช.มีนัยยะเกี่ยวกับประเด็นวาระ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้หรือไม่ นายประเสริฐกล่าวว่า เอกสารที่ได้จากการตรวจสอบ จากกรรมาธิการและเรื่องอื่นๆประกอบแล้วเสร็จพอดีจึงเป็นเหตุที่ยื่นในวันนี้และไม่มีนัยยะอะไรทั้งสิ้น เมื่อถามว่าหลังจากนี้ จะมีรัฐมนตรีคนใดถูกยื่นต่อปปช.เพิ่มเติมนายณัฐวุฒิกล่าวว่ายังเหลืออีกหลายคนซึ่งเราจะแบ่งเป็นสองกรณีคือ หนึ่ง ยื่นในนามของพรรคร่วมฝ่ายค้าน สอง ยื่นในนามพรรคการเมืองภายใต้คณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่มีนายชูศักดิ์สิรินินเป็นประธานคณะทำงานซึ่งยังมีอีกหลายสำนวนที่ต้องพิจารณาและจะต้องทยอยดำเนินการในรายละเอียดความคืบหน้าล่าสุดอัยการธนกฤษเปิดขั้นตอนกฎหมายทำคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญปมวาระแปดปีนายก ยี่สิบเจ็ด กันยายน ดร.ธนกฤษ วรธนัชชากุล อัยการจังหวัดประจำสำนักอัยการสูงสุดปฏิบัติราชการในหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานกระบวนการยุติธรรมสถาบันนิติวัฒน์ สำนักงานอัยการสูงสุดได้ให้ความเห็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับการทำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีวาระการดำรงตำแหน่งแปดปีของนายกรัฐมนตรีผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวความว่า ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคำร้องของสสพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ยื่นต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งแปดปีของนายกรัฐมนตรีในวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นั้น ข้อกฎหมายที่น่าสนใจเกี่ยวกับการทำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีดังกล่าวซึ่ง กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้แก่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง ข้อกำหนดของศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาคดีรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองห้าหกสอง และระเบียบศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยการบริหารจัดการคดีพ.ศ. สองห้าหกสาม โดยมีสาระสำคัญที่น่าสนใจโดยสังเขปดังนี้ หนึ่ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์คณะทุกคนต้องร่วมพิจารณาคดีและร่วมทำคำวินิจฉัยเว้นแต่มีเหตุถูกคัดค้านหรือมีเหตุจำเป็นอื่นอันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้หรือหากตุลาการคนใดนั้นไม่ได้ร่วมในการพิจารณาประเด็นสำคัญแห่งคดีย่อมไม่มีอำนาจหน้าที่ทำคำวินิจฉัยในคดีนั้น สอง องค์คณะของศาลรัฐธรรมนูญในการพิจารณาคดี และในการทำคำวินิจฉัยต้องประกอบด้วยตุลาการไม่น้อยกว่าเจ็ดคน สาม การทำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ถือเสียงข้างมากในกรณีคะแนนเสียงเท่ากันให้ศาลปรึกษาหารือกันจนกว่าจะได้ข้อยุติ สี่ ตุลาการซึ่งเป็นองค์คณะทุกคนจะงดออกเสียงในประเด็นใดประเด็นหนึ่งตามที่ศาลกำหนดไว้ไม่ได้เว้นแต่ตุลาการผู้นั้น จะไม่ได้ร่วมในการพิจารณาประเด็นสำคัญแห่งคดี ห้า คำวินิจฉัยของศาลอย่างน้อยต้องประกอบด้วยข้ออ้างและคำขอตามที่ปรากฏในคำร้องขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยข้อโต้แย้งในคำชี้แจงข้อกล่าวหาประเด็นแห่งคดีสรุปข้อเท็จจริงที่ได้จากการพิจารณาเหตุผลในการวินิจฉัยในแต่ละประเด็น และบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ยกขึ้นมาอ้างอิงรวมทั้งผลแห่งคำวินิจฉัย หก ในการวินิจฉัยคดีจะเริ่มต้นจากการที่ตุลาการซึ่งเป็นองค์คณะทุกคนทำความเห็นส่วนตนเป็นหนังสือพร้อมทั้งแถลงด้วยวาจาต่อที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต่อจากนั้น ที่ประชุมจะปรึกษาหารือร่วมกันและจึงมีการลงมติในการวินิจฉัยคดีและอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟัง เจ็ด คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้มีผลในวันที่อ่าน แปด ความเห็นส่วนตนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้ทำโดยสังเขปและต้องเผยแพร่ต่อสาธารณะ โดยเผยแพร่ผ่านทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและปิดประกาศไว้ณที่ทำการศาลรัฐธรรมนูญภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่มีคำวินิจฉัย เก้า สำหรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาใน สามสิบ วันนับแต่วันที่มีคำวินิจฉัย